ดอกนี้ก็มีอยู่ ระหว่างทาง ขึ้นดอยลังกาหลวง เยอะเลยครับหลายต้น ดอกก็สวยดีนะ อ่าทีนี้ดอกสีขาวนะ อันนี้ดอกสีชมพูนะครับ สีชมพูสดใส อันนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็น ส่วนของสีขาว นี่กำลังสวย อันนี้ก็พระอาทิตย์กำลังตกนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ลับขอบฟ้าไปแล้วนะ ก็ยังเดินอยู่ <laughs> ขึ้นเนิน ไปเรื่อยๆนะ วิวที่เห็นครับ อากาศเย็นๆสบายๆ ยอดที่เราเดินผ่านมา เดิน เดินขึ้นแต่ไม่ได้ ขึ้นยอดลูกนี้นะเราจะเบี่ยงไปทางซ้ายมือ นะ เพื่อไปหาที่พัก อีกหน่อย